โอ้โหอะไรเนี่ย พี่แม็กลองไปเล่น map Murder Mystery 2 ดูมันสนุกมาก จะให้ลองเล่นอย่างนั้นเหรอ ดันโอเคโอเค ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าต้องกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะ โอ้ my god ตรงนี้มีศพอยู่1คนนะ โอ้ คนร้ายมันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยเนี่ย น่ากลัวน่ากลัว น่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตรงนี้ ต้องระวังให้ดีเลยมันโอ้ย โอ้ โอ้ ตกใจหมดเป็นฆาตกรไหมเนี่ยกำลังจะบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเฝ้ามองเราอยู่นะก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรที่จะอยู่ที่สูงเอาไว้ โอ้ย โอ้ เฮ้ย นาย นายเหมือนเรานะ ใส่เสื้อเหมือนกันเลย ยังกับฝาแฝด FC เอา FC เหรอ ก็ว่าแล้วทำไมแต่งตัวคล้ายกันขนาดนี้หวัดดีครับน้อง น้องตาเดียว โอ้ คนนี้ก็ FC เหรอหวัดดีหวัดดี ตัวจริงไหมครับ เฮ้ย ก็ต้องจริงสิน้อง ตัวจริงแบบนี้ ผู้บริสุทธิ์ เราเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วใครกันล่ะเป็นฆาตกร ฆาตกรมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ คือมันเดายากมากเลยนะว่าใครเนี่ยจะเป็นฆาตกร ฆาตกรเนี่ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ย นี่ไง โอ้ ไปเร็ว ไปเร็วน้องน้อง มาแล้ว มาแล้ว ตัวก็เล็ก ฆาตกร เฮ้ย ตามมาไหม เฮ้ย ไปไหนแล้ว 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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไง มาแล้ว โอ้ยโอ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ยอุ้ยน้องระวังนะ โอ้ย ไปแล้ว พี่ไปก่อนแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ หนีไปแล้ว ไม่ตามมาไม่ทันแล้วแหละ เอ้า what เฮ้ยหวัดดีหวัดดีครับน้อง น้องทุกคนเลย โอ้ ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้แน่เอาแบบไหนดี เอาอันนี้ละกัน ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์บอกเลยนี่ ว่าเราจะได้เป็นฆาตกร โอ้โห ของเรามี 12% เองโคตรน้อย คุณน้องตัวดำใช่ อุ้ยอุ้ยนี่ไง โอ้ยฆาตกรด้วย โอ้ย โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ตามมาไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยยังตามมาอยู่ อุ้ยตั้งตามมาอยู่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตามมาแล้ว หลบ หลบแน่ตามไม่ทันหรอก ตามไม่ทันหรอก โอ้โห โอ้โห โอ้มีปามีดด้วย โอ้เกือบ อุ้ย โอ้โห โอ้เกือบไม่รอดแล้ว โอ้ย โอ้ย อันนี้โดนฆ่าคนแรกๆเลยเนี่ย โอ้โห พี่คะหนู FC โอ้ FC อีกแล้วหวัดดีหวัดดี อะไรเนี่ย พี่อัดคลิปไหมครับ ไม่บอก พี่ไม่บอกน้องแล้วนะว่าพี่อัดคลิปหรือเปล่า พี่จะให้น้องไปลุ้นเอาเอง น้องตัวเขียว น้องอาจจะอยู่ในคลิปพี่ก็ได้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย ฆาตกรไหมเนี่ย อ๋อไม่น่าใช่น่าจะเป็นแค่ตัวละคร โอ้ตกใจนึกว่ามีดโอ้แล้วใครกันล่ะฆาตกรใครกันใครกันอุ้ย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 เบคอนเบคอนไหมเนี่ยเฮ้ยเบคอนไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ คงไม่ใช่แหละอุ้ย อุ้ยมีศพตรงนี้ เฮ้ยใครทำเบคอนเหรอ เฮ้ยเบคอนทำเหรออุ้ยหลบก่อนหลบก่อนใช่แบบไม่รู้เอ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหได้ไงชัดเจนเลยชัดเจนเลยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้ทางตันด้วยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วเบคอนมาไหมเนี่ย เฮ้ยเบคอนมาเฮ้ยเบคอนมาอุ้ยโอ้ยกระโดด โอ้ ไม่รอด ฮ่าฮ่าเก่งมากน้องน้องตัวสูงเก่งมากหวานหวานใช่แล้วน้องสุดยอดมาก เอาละรอบนี้ฆาตกรไหมไม่รอบนี้ได้เป็นนายอำเภอ นายอำเภอก็ต้องมีปืนใช่ไหมมาเรามีปืนแล้วนะ ใครน่าสงสัยนี่เดี๋ยวเรายิงเลย ใครที่น่าจะเป็นฆาตกร ใครกันใครกันโอ้เราต้องอยู่ห่างๆไว้นะเฮ้ยน้อง น้องอย่าตามมา อย่าตามมาพี่ระแวงหมดแล้วเนี่ย เป็นใครนะเฮ้ยอุ้ยได้ยินเสียงมีดโอ้โหนั่นไงน้องตัวเขียวน้องตัวเขียวเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหสบายเลยสบาย <laughs> ฆาตกรมาแล้วดูซิว่าใครจะโดนคนแรกเดี๋ยวผมจะดักรอข้างล่าง ใครที่ว่าลงมาแล้วก็โดนฟันแน่ชับชับชับเฮ้ยน้องอย่ายืนนิ่งดิแบบนี้ก็โดนเลย <laughs> โดนเลยใครนะ ไหนไหนโอ้ย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน คิดว่าจะหลบพี่ได้เหรอเอ้ยนี่อุ้ยนายอำเภอโอ้เรียบร้อยเราฆ่านายอำเภอได้เราต้องเฝ้าปืนเอาไว้ จะมาเอาปืนหรือเปล่ามาเอาปืนหรือเปล่า นี่ <laughs> ไหนใครจะมาเอาปืนเอ้ยน้องตัวดำ โดนไปโดนไปโอ้โหรัวๆโอ้โหนอนกันเป็นแถบเยอะมากเอ้ยจะไปเอาปืนเหรอจะไปเอาปืนเหรอโอ้ยไม่โดนสักที เอ้ยเอ้ยโอ้เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ อะไรแวบๆมาเหมือนเลยอีกคนนึงนะเหมือนน่าจะเป็นคนที่ตัวเบคอน อ๋อไม่ใช่ เบคอนไปไหนนะ หลบอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่มาตามหาน้องแล้วอุ้ยนั่นไงนั่นไง <laughs> เฮ้ยน้องเฮ้ยนี่ เรียบร้อยมั่วฮะ พี่เล่นเก่งเกิน thank you ครับน้อง เก่งทะลุจักรวาลเลยขนาดชาโคยังละลายเฮ้อเอาดี อุ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โหฟันทีเดียวกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอน้องผมเหลืองจังหวะนี้แหละหลบไปแล้วหลบไปแล้วโอ้ตามมาไม่ทันหรอก เขาไม่เห็นเราหรอกนะว่าเรามาโอ้โหตรงนี้ตบเต็มเลยอุ้ยหน้ามีปืน มาละรอบนี้ไหนอยู่ตรงไหนกัน ฆาตกร เรามีปืนนะ พี่อัดคลิปไหมไม่รู้โอ้ย นี่ไงโอ้ยเอ้า เอ้า เอ้าทำไมโดน ตอนนี้โดนลุมครับโดนน้อง FC ลุม น้องพิมพ์ว่าอะไรขอสัมภาษณ์อะโดนลุมแบบนี้รู้สึกยังไงก็ปกตินะน้อง <laughs> ปกติปกติได้เป็นฆาตกรแล้วรอบนี้ อะไรน้องน้องมายืนใกล้ๆพี่อย่างนั้นเหรอไม่งั้นพี่จะเก็บหมดเลยเก็บหมดเลย รอบเดียว3ตัวเลยเฮ้ย น้องถ้าน้องเข้ามานะน้องโดนน้องเข้ามาน้องโดนน้องเข้ามาน้องโดน เมื่อกี้เห็นเดินไปแวบๆคนเมื่อกี้ เดินไปแล้ว โดนจัดการแน่ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ทันหรอก เอ้ยเอ้ยนี่ไง หวัดดีหวัดดีน้องเหลืออีก2คนใช่ไหมเนี่ย พี่จะให้โอกาสน้องนะให้โอกาสน้องได้หนีเอ้า โอ้ เป็นนายอำเภอเหรอ พี่แม็กเกียนผม ตอนนี้เราได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว เราไม่รู้นะว่าใครเป็นฆาตกร ต้องดูดีๆจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าโอ้นี่ไง ว่าแล้วโอ้ยตรงนั้นมีปืนมีปืน โอเค เดี๋ยวเราเก็บปืนกัน อย่างน้อยก็ป้องกันตัวได้อันนี้ใครเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่แทนนายอำเภอเอง เราต้องหาฆาตกรให้เจอ เราจะกำจัดฆาตกรออกไป ฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหนโอ้นี่ไงเจอแล้วเฮ้ยโอ้ย ยิงโอ้โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนด้วยเฮ้ย ลบ โอ้ย ตรงนี้เราสามารถดูได้นะ น้องน้องไหนดูซิฆาตกรอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้วโอ้ฆาตกรกำลังตามล่านี่ไงเจอแล้วน้องน้องเสื้อเซเว่นโอ้โดนที่เดียวกันเลยน้องถั่วเขียวกำลังโดนไล่ล่าอยู่นะฮะ ไล่ล่าอยู่อันนี้หนีกำลังหนีอยู่นะฮะหนีเหลือ2คนอันนี้ก็ตามมาติดๆเลย ตามมาติดๆน้องถั่วเขียวจะรอดไหมนั่นมาแล้ว มาแล้วน้องหาทางหนีที่ไล่ดีๆเอาละข้างหน้ามีน้องตัวดำ หลบทันไหมนี้ตามมาติดๆเลยนะ อุ้ยน้องรอดไหมเนี่ย โอ้ ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด อันนี้น้องชุดเขียวนะ กับน้องตัวสีดำฆาตกรเนี่ยจะเจอใครก่อน ดูสิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเสื้อเขียวนะโดนแน่เอ้ยจับภาพไม่ทันโอ้ย อ๋อเรียบร้อยน้องเสื้อเขียวโดนแล้วโอเคตอนนี้เหลือกี่คนนะ 2-3 คนประมาณ3คนนะ เดี๋ยวดูซิว่าใครจะเจอฆาตกรอ๋อ4นี่4คน เรียบร้อยน้องตัวเขียวเอ้า โอ้โดนโอ้คนนี้เป็นนายอำเภอด้วย โอเคตอนนี้เหลือน้องตัวสีดำนะ ตัวสีดำกับน้องเบคอนหัวเบคอนเมื่อกี้ ดูซิว่าจะเจอใครก่อน โหวกกลับอย่างไวหลบเลยหลบเลย โอ้ตามมาติดๆนะ ทำไมติดโอ้เก็บปืนได้แล้วเก็บปืนได้แล้วยิงได้ไหม ยิง ได้ไหมโอ้สวยเยี่ยมยอดน้องเก่งมากเก่งมากเก่งสุดๆเก่งมากมาถ่ายรูปกันดีกว่าเก็บเป็นที่ระลึกนะว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเล่นด้วยกัน มาเรียงหน้ากระดาน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ ขอให้ร่ำรวยรวย มีแต่โชคลาภ หมดทุกข์หมดภัยแก่กันด้วยเถิด สาธุ สาธุครับ ไงน้องๆ ตอนนี้พี่เปิดรับสมัครสมาชิกชมรมหัวมันม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กดสมัครได้เลยเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น สมาชิกทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ แถมมีหัวม่วงตัวน้อยๆอยู่หลังชื่อไว้โชว์ความเท่อีกด้วยนะ ลองไปสมัครกันดูเลย